ดีครับผม มื้อนี้อาชิยามเก่าครับพามาเก็บดอกกระเจียวพุ่นนะ นี่ครับพ่อละดอกหนึงครับ กระเจียวแดงแรงฤทธิ์ กำลังโผล่เลยครับ ครับกำลังขึ้นงามเลยครับ เฒ่าแล้วหมู่บ้านก็บ่เห็นผ่านตาเฮาไปได้สิ เนี่ย ไว้บ่เห็นผ่านตาเฮาหมู่บ้านมึงเนี่ยนี่ครับ ดอกใหญ่ กับดอกนี้กำลังเป็นกีขึ้นครับ สองดอกเลย ครับอาชีพพ่อยแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ เดอาชีชี้ซี่กันอาชีไหนดอก นี่ครับผม กำลังขึ้นไปแดงๆนะครับ <laughs> ดอกกระเจียวแดง ใส่ดอกมันใส่ เออนี่เด็กครับอาชีพ่ออีกแล้วครับ นี่ครับ กระเจียวตายแรง เห็นบ่ชิ
มันกำลัง
กับ ดอกนี้บ่เอาเด้อครับ มันเฒ่าแล้วครับ ผ่านตาไปได้จังใดเนาะหมู่บ้าน ครับดอกหนึ่งครับนี่ โคกหยังโคกตะปีบ่เฮ เขามาเก็บอยู่โคกตะปีเนาะ
เออบอกว่าจะดอกงาม ไปเฮียนเอาไปซื้อมันเอามาแต่ใส่
เก็บมาจากทุ่งนา
ข้างหน้าเรา กระเจียวยาย
นะครับดอกหนึ่ง นี่แหละครับได้ซ้ำนี่แหละครับปนหนึ่งครับปนใส่ปลาทู หอมๆครับผม คลิปนี้ขอจบซ้ำนี่นะครับ สวัสดีครับเพิ่งกระชีมันตายน้ำหมุน <laughs> แก้วห้างเบิด